ข้อแนะนำในการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะในส่วนข้อมูลการบริหารเงินงบประมาณของหน่วยงาน ข้อมูลการบริหารเงินงบประมาณเป็นข้อมูลที่แสดงถึงแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี การจัดซื้อจัดจ้าง การจัดหาพัสดุ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ต่อประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อใช้ติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยงาน ข้อมูลการบริหารเงินงบประมาณบนเว็บไซต์ของหน่วยงาน ควรแสดงข้อมูลที่สำคัญอย่างน้อยได้แก่ หนึ่ง แผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี สอง รายงานการกำกับติดตามการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีรอบ หก เดือน สาม รายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี สี่ แผนการจัดซื้อจัดจ้างหรือแผนการจัดหาพัสดุ ห้า ประกาศต่างๆเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุ หก สรุปผลการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุรายเดือน เจ็ด รายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุประจำปี หนึ่ง การเปิดเผยแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี หน่วยงานของรัฐควรแสดงแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีในรอบปีงบประมาณปัจจุบัน โดยรายละเอียดของแผนควรประกอบด้วย แหล่งงบประมาณตามที่ได้รับการจัดสรร งบประมาณตามประเภทรายการใช้จ่าย งบประมาณหมวดต่างๆ เช่น งบลงทุน งบดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม เป็นต้น สอง การเปิดเผยรายงานการกำกับติดตามการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี รอบ หก เดือน หน่วยงานของรัฐควรแสดงรายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงาน และการเบิกจ่ายงบประมาณในรอบ หก เดือนแรกของปีงบประมาณปัจจุบัน ซึ่งควรมีรายละเอียดแสดงถึงการใช้จ่ายงบประเภทต่างๆ สาม การเปิดเผยรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี หน่วยงานของรัฐควรรายงานผลของการเบิกจ่ายงบประมาณในแต่ละรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา โดยเนื้อหาของรายงานผลควรแสดงข้อมูลสรุปผลการใช้จ่าย หรือเบิกจ่ายงบประมาณ ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะ ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายเป็นต้น สี่ การเปิดเผยแผนการจัดซื้อจัดจ้าง หรือแผนการจัดหาพัสดุ ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ กำหนดให้หน่วยงานของรัฐแสดงแผนการจัดซื้อจัดจ้าง หรือแผนการจัดหาพัสดุ โดยควรมีรายละเอียดอย่างน้อยดังนี้ ชื่อโครงการที่จะจัดซื้อจัดจ้าง วงเงินที่จะจัดซื้อจัดจ้างโดยประมาณ ระยะเวลาที่คาดว่าจะจัดซื้อจัดจ้าง ห้า การเปิดเผยประกาศต่างๆเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุ เมื่อหน่วยงานกำหนดแผนการจัดซื้อจัดจ้างหรือแผนการจัดหาพัสดุแล้วเพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการดำเนินงานควรเปิดเผยขั้นตอนในการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างให้ประชาชนทราบเช่นประกาศเชิญชวนประกาศผลการจัดซื้อหรือจัดจ้าง หก การเปิดเผยสรุปผลการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุรายเดือน หน่วยงานของรัฐควรแสดงผลการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุสรุปเป็นรายเดือนเพื่อแสดงถึงความโปร่งใสในการดำเนินงานโดยการเปิดเผยรายละเอียดอย่างน้อยดังนี้ งานที่ซื้อหรืองานที่จ้างวงเงินที่ซื้อหรือจ้างราคากลางวิธีการซื้อหรือจ้างรายชื่อผู้เสนอราคาและราคาที่เสนอผู้ได้รับการคัดเลือกและราคาที่ตกลงเหตุผลที่คัดเลือกโดยสรุป เลขที่และวันที่ของสัญญาหรือข้อตกลงในการซื้อจ้างเป็นต้น เจ็ด การเปิดเผยรายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุประจำปี หน่วยงานของรัฐควรแสดงรายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจัดหาพัสดุในแต่ละปีงบประมาณและเปิดเผยในทุกๆปีงบประมาณรายละเอียดข้อมูลอย่างน้อยได้แก่วงเงินงบประมาณที่ใช้ไปในการจัดซื้อจัดจ้างและปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการดำเนินการเป็นต้น